ในยุคนี้เนี่ยนะครับ การจ้างแรงงานต่างด้าวกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่น่ากังวลมากๆเลยก็คือ การเจอเอกสารปลอมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลย ว่าจะตรวจสอบเอกสารพวกนี้ยังไง ให้เหมือนมืออาชีพมาเอง เคยเจอกันไหมครับ อารมณ์แบบว่าจ่ายค่าดำเนินการไปหมดแล้วทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป๊ะๆเลยนะ แต่สุดท้าย โป๊ะ แตก เจ้าหน้าที่มาตรวจแล้วบอกว่าเอกสารในมือน่ะ ของปลอม โอ้โห กุมขมับเลยทีเดียว คือต้องยอมรับเลยนะครับว่าสมัยนี้เนี่ยเทคโนโลยีการปลอมแปลงเอกสารมันไปไกลมากจริง ๆ ครับ บางฉบับนี่ทำออกมาได้เนียนกริบชนิดที่ว่าผู้ประกอบการที่ดูมาเยอะๆแล้วเนี่ย ก็ยังมีพลาดกันได้ง่าย ๆ เลย ครับ เอกสารปลอมพวกนี้เนี่ยแหละครับ คือภัยเงียบของจริงเลย แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะในตอนนี้เราจะมาแจกแว่นขยายให้ทุกท่านได้ลองสวมบทเป็นนักสืบกันดู เพื่อที่จะได้ตรวจสอบเอกสารต่างๆ ได้อย่างมั่นใจไปเลย เอาละครับ มาเริ่มปฏิบัติการกันเลย มาดูกันว่าจะจับโป๊ะเอกเอกสารปลอมได้ยังไงบ้าง เราจะมาดู สี่ จุดตายสำคัญกันครับ เป็นเหมือน สี่ เบาะแสที่พวกมิจฉาชีพมักจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ ซึ่งบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด จุดแรกเลยนะครับ หนังสือเดินทางหรือ Passport แล้วก็เอกสารรับรองบุคคลหรือที่เรียกว่า ซี ไอ นั่นเอง หลักๆเลยให้สังเกตที่ผิวสัมผัสกับความคมชัดครับ ถ้าเป็นของจริงนะ ตัวหนังสือจะคมกริบเลย รูปถ่ายก็จะเหมือนถูกฝังเป็นเนื้อเดียวกับหน้ากระดาษไปเลย ลองเอานิ้วลูบๆดูได้ครับ แต่ถ้าเป็นของปลอมเนี่ย สัมผัสมันจะแปลกๆ เหมือนกระดาษปริ้นธรรมดาที่เอาไปเคลือบพลาสติกถูกๆอะครับ ตัวหนังสืออาจจะเบลอๆ สระวรรณยุกต์ลอยๆ แล้วก็ที่สำคัญมากเลยนะ อย่าลืมเช็ควันหมดอายุเด็ดขาดเลยครับ ต่อกันเลยที่รอยตราประทับวีซ่าครับ เบาะแสที่ สอง ที่เราจะดูกันคือหมึกกับวันที่นี่แหละครับ หมึกของจริงจากด่านตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย สีมันจะสด คมชัด และมันจะซึมลงไปในเนื้อกระดาษนิดๆนะครับ ไม่ใช่แค่พิมพ์แปะไว้เฉยๆ แต่จุดตายของจริงเลยคือไทม์ไลน์ของวันที่ครับ มันต้องสมเหตุสมผลนะ วันที่อนุญาต วันหมดอายุ มันต้องเรียงลำดับกันถูกต้อง ไม่ใช่ว่าวันหมดอายุมาก่อนวันอนุญาต แบบนี้ก็โป๊ะเลย แล้วจะบอกอะไรให้นะครับ เรื่องวันที่เนี่ย บางทีพวกมิจฉาชีพก็พลาดกันง่าย ๆ เลยนะ มีเคสที่แบบว่าระบุวันที่ที่ไม่มีอยู่จริงบนปฏิทินมาด้วยซ้ำ อย่างเช่น วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ อะไรแบบนี้แค่เปิดปฏิทินดูก็รู้แล้วว่าปลอม มาถึงเบาะแสที่ สาม ครับ ใบอนุญาตทำงานหรือ work permit สมัยนี้สบายมากครับ เพราะเป็น e-work permit กันเยอะแล้ว อาวุธที่ดีที่สุดของเราก็คือสมาร์ทโฟนในมือเนี่ยแหละครับ แค่หยิบขึ้นมา เปิดแอปสแกน คิว อาร์ code ที่อยู่บนบัตรเลย ถ้าเป็นของจริงนะ ข้อมูลทางการจากระบบมันจะเด้งขึ้นมาทันทีเลยครับ ทีนี้ก็แค่เอาข้อมูลบนหน้าจอ มาเทียบกับข้อมูลบนบัตรจริงแค่นั้นเอง แต่เพื่อความชัวร์นะครับ เช็คให้ละเอียดอีกนิดนึง หนึ่ง. ชื่อนายจ้างด้านหลังบัตรต้องถูก สอง. ถ้าสแกน คิว อาร์ code แล้วมันไม่ขึ้นอะไรเลย หรือมันเด้งไปเว็บหน้าตาประหลาดๆที่ไม่ใช่เว็บของกรมการจัดหางานนะ ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าน่าจะปลอมแล้วล่ะครับ และ สาม ที่สำคัญสุดๆ คือข้อมูลที่สแกนได้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ รูปถ่าย ประเภทงาน มันต้องตรงกับบนบัตรแบบเป๊ะๆทุกตัวอักษรเลยนะครับ เอาละครับ มาถึงเบาะแสสุดท้าย อันนี้จะซับซ้อนขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งเลย เขาเรียกว่าการสวมสิทธิ์ครับ คือยังไง คือเอกสารทุกอย่างเนี่ยของจริงหมดเลย แต่คนที่ถือเอกสารมายื่นให้เราเนี่ย ดันเป็นคนละคนกับเจ้าของเอกสารตัวจริง วิธีจับโป๊ะกรณีนี้ คือต้องใช้สายตาเรานี่แหละครับ เพ่งดูเลย เปรียบเทียบใบหน้าของคนที่อยู่ตรงหน้า กับรูปในเอกสารให้ละเอียดที่สุด มองหาจุดตำหนิเฉพาะตัวครับ เช่น ไฝ แผลเป็น หรือแม้แต่ลองเทียบส่วนสูงที่ระบุไว้ในเอกสารกับตัวจริงดูก็ได้ ถ้าเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันทะแม่งๆนะ อย่าลังเลครับ ขอเอกสารยืนยันตัวตนอย่างอื่นมาดูเพิ่มเติมได้เลยทันที ทีนี้คำถามคือ แล้วถ้าเราพลาดล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น มาดูกันในส่วนของผลกระทบและบทลงโทษกันบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าประเด็นนี้สำคัญที่สุดนะครับ เพราะถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจเจอเอกสารปลอมขึ้นมาเมื่อไหร่ ความรับผิดชอบทั้งหมดจะตกอยู่ที่นายจ้างเต็มๆเลยครับ แล้วผลที่ตามมานี่ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ หนึ่งเลย คือจะถูกตั้งข้อหาว่ารับคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตเข้าทำงาน สอง. คือเจอโทษปรับที่บอกเลยว่าสูงมาก และ สาม. ซึ่งอันนี้น่ากลัวไม่แพ้กัน คือมันจะสร้างประวัติเสียให้กับธุรกิจเราไปเลย ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบไปอีกยาวเลยครับ มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือ ตรวจสอบให้ชัวร์ดีกว่ามานั่งเสียใจทีหลัง จริง ๆ นะครับ การยอมเสียเวลาเพิ่มอีกสักนิด เพื่อตรวจสอบเอกสารให้รอบคอบเนี่ย มันดีกว่าการต้องไปเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา แล้วก็เสียสุขภาพจิตกับการขึ้นโรงขึ้นศาลเยอะเลยครับ กันไว้ดีกว่าแก้ คือทางออกที่ดีที่สุดจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ได้ฉุกคิดกันสักนิดนะครับว่า เอกสารที่อยู่ในมือตอนนี้ หรือที่กำลังจะรับเข้ามาเนี่ย มั่นใจแค่ไหนครับว่าเป็นของจริง